ประธานสภา ที่เคารพกับผมนายสมบูรณ์ ซาลัมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต3จังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ขอหารือท่านประธานอยู่2ประเด็นประเด็นแรกก็คือการป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวประเด็นที่2ก็เอกสารสิทธิ์ในการตรวจสอบเขตที่สาธารณะ การป้องกันและกำจัดศัตรูมะพร้าวซึ่งขณะนี้พื้นที่การปลูกมะพร้าวของประเทศไทยล้านกว่าไร่ มีศัตรูมะพร้าวที่ระบาดสร้างความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หนอนหัวดำก็ดีด้วงแรดด้วงงวงมะพร้าว มีการระบาดในพื้นที่ทำให้ผลผลิตลดลง จากการสำรวจแล้วก็จากการที่ลงพื้นที่ ได้รับการร้องขอจากพี่น้องเกษตรกรว่า มะพร้าวผลผลิตลดลงถึง 20% ซึ่งขณะนี้ มีการระบาดของโดยเฉพาะหนอนหัวดำเนี่ย มีการระบาดทั่วประเทศนะครับ ทำให้ผลผลิตลดลงแน่นอน ฉะนั้น ฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะทางกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการบูรณาการหน่วยในการวางแผนในการป้องกันกำจัด ในสภาพพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างรุนแรงอยากให้ มีการบูรณาการแผนกัน นะครับใช้การป้องกันกำจัดโดยวิธีผสมผสาน จะได้ผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สารฉีดเข้าต้นซึ่งเป็นที่ยอมรับของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็การใช้ชีววิธีร่วมกันประเด็นที่2ในกรณีเอกสารสิทธิ์ของ บ้านโคกหนองคองตำบลหนองขมานอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอยู่ในที่นสล ซึ่ง พี่น้องประชาชนเข้าไปอาศัยก่อนเป็น20ปีแต่ขณะนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปาใช้ซึ่งเป็นสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยครับขอบคุณครับ